นาฬิกาที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดในโลกก็น่าจะเป็นบิ๊กเบนที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะ ที่ผ่านที่ผ่านมา ห้า ปีก็ต้องปิดเพราะว่า ต้องปิดเพื่อซ่อมบำรุง และคนที่ไปเที่ยวกรุงลอนดอนก็คงจะไม่ได้เห็นโฉมของบิ๊กเบนกันอย่างเต็มที่ แต่ว่าจากนี้ไปก็กำลังจะได้กลับมายลโฉมกันอีกครั้ง พร้อมทั้งได้ยินเสียงตีนาฬิกาอีกครั้งด้วยค่ะ ติดตามรายงานจากคุณชาตรีสุวรรณวรัยกรค่ะ
อีกไม่นานใครที่ได้ไปกรุงลอนดอนของอังกฤษ คงจะได้ยลโฉมหอนาฬิกาบิ๊กเบนกันแบบเต็มๆ หลังจากที่ต้องถูกซ่อนอยู่ใต้ผ้าคลุมก่อสร้างเป็นเวลานานถึง ห้า ปี บิ๊กเบนที่คนเรียกกันจนติดหู ชื่อทางการคือหอเอลิซาเบธ ปิดปรับปรุงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ใช้งบประมาณไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์ หรือประมาณ สามพันสี่ร้อย ล้านบาท เกินงบที่ประมาณการไว้ราว ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ ทำให้หลายคนที่ไปเยี่ยมชมอาจจะได้เห็นภาพของหอนาฬิกาที่ล้อมรอบด้วยนั่งร้านก่อสร้างในช่วงเวลานี้ ลวดลายบนหน้าปัดที่เป็นเอกลักษณ์ของนาฬิกาได้รับการปรับเปลี่ยนเป็นสี Prussian Blue จากก่อนหน้านี้ที่เป็นสีเทาดำ รอยแตกของอิฐและรอยรั่วรวมไปถึงผลจากการกัดเซาะที่ทำให้เกิดสนิมได้รับการซ่อมแซมเป็นที่เรียบร้อย ภายในอาคารได้รับการตกแต่งใหม่ทั้งติดตั้งลิฟต์และห้องน้ำ บิ๊กเบนแท้จริงแล้วเป็นชื่อของระฆังใบใหญ่ที่สุดจาก ห้า ใบที่อยู่ภายในหอนาฬิกา มีน้ำหนักราว สิบสาม ตัน แขวนบริเวณช่องลมเหนือหน้าปัดนาฬิกา โดยระฆังอีกสี่ใบจะถูกตีเป็นทำนอง ส่วนบิ๊กเบนจะถูกตีเพื่อบอกชั่วโมงตามเข็มสั้นของนาฬิกา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หอนาฬิกาบิ๊กเบนเปลี่ยนชื่อเป็นหอเอลิซาเบธเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าเอลิซาเบธที่สอง เนื่องในวโรกาสครองราชย์ครบ หกสิบ ปี ในขณะที่หลายคนยังคุ้นเคยกับชื่อหอนาฬิกาบิ๊กเบน หอเอลิซาเบธเป็นหอนาฬิกาประจำพระราชวังเวสต์มินสเตอร์ที่ปัจจุบันเป็นรัฐสภาอังกฤษ สร้างขึ้นหลังจากไฟไหม้พระราชวังเวสต์มินสเตอร์เดิม โดยสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นนาฬิกามาตรฐานของเมือง สร้างเสร็จในปี สองพันสี่ร้อยสอง ในสมัยสมเด็จพระราชินีวิกตอเรีย
There's a special reason for these pictures of the Houses of Parliament.
สูง เก้าสิบหกจุด สามเมตร ตัวนาฬิกาอยู่ สูงจากพื้น
This year and watches by it.
ห้า สิบห้าเมตร แสดงหน้าปัดบอกเวลา
London wouldn't be London without it.
ทั้งสี่ทิศ ตั้งตระหง่านฝ่าแดดลมฝนเป็นเวลามากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ปี ด้วยความที่หอนาฬิกา แห่งนี้มีอายุ
To be correct is the hour bell,
มากกว่าร้อยปี ทำให้เกิดเหตุ
and they used sixteen horses to bring it to Westminster in eighteen fifty-nine.
ขัดข้อง อยู่ บ่อยครั้ง ในปี สองพันห้าร้อยห้า เ กิดเหตุหิมะตกหนักจนนาฬิกาตีบอกเวลาช้าไป
The thirteen and a half ton giant being tested. It had been recast but was still cracked.
สิบนาที ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า
The clock face being made ready, nearly two hundred feet above ground.
นาฬิกา หยุดทำงาน ครั้งใหญ่ เนื่องจากโลหะเสื่อมสภาพ ทำให้กลไกการตีระฆังเสีย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นาฬิกาหยุดทำงานเนื่องจากอากาศที่ ร้อนกว่าปกติ
Since the end of World War One, this
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หอนาฬิกาหยุดตีระฆังบอกเวลาเนื่องจากกลไกสึกหรอ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หอเอลิซาเบธงดตีระฆังเกือบตลอดเวลา ยกเว้นเทศกาลสำคัญอย่างวันขึ้นปีใหม่ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้บูรณะหอนาฬิกาแห่งนี้ ภายในปีนี้คาดว่าหอเอลิซาเบธหรือหอนาฬิกาบิ๊กเบนที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของกรุงลอนดอนจะบูรณะแล้วเสร็จและกลับมาเปิดให้เยี่ยมชมอีกครั้ง ชาตรี สุวรรณวลัยกร Thai PBS รายงาน